สวัสดีครับนักเรียน ในคาบนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ โอเคครับเราไปกันเลยดีกว่าไป โอเค นักเรียนครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเราบ้าง นักเรียนรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้อย่างแรกเลยนั่นก็คือนี่เลยเรารู้จักกันหมดแน่นอนเลยมันก็คือ ไม่ไง ลอตเตอรี่นั่นเองหรือที่เราเรียกติดปากว่าหวยใช่ไหมใช่ นักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบเนี่ย นักเรียนคิดว่างวดหน้านักเรียนจะ ถูกรางวัลที่หนึ่งไหม <laughs> ครูคิดว่าถ้าครูซื้อครูไม่น่าถูกอ่ะเพราะว่าดวงครูกับเรื่อง อย่างเงี้ย ไม่เคยมีเลย โอเคครับต่อไปเป็นที่สองนะก็คือนี่เลย เข้าวัดทำบุญต้องมีแน่นอน CMC นะครับ เลข5เลข2วันนี้ดวงคุณนั้นโคตรโชคดีอ่ะเป็นกรอย่างนั้นแน่นอนเลย <laughs> ใช่ไหมบอกว่าก็วันนี้ดวงคุณนั้นโชคร้ายเสีย แย่เลยโชคร้ายซะแล้ว นะครับต่อไปอย่างนี้ เหตุการณ์อย่างต่อไปเนี่ยครูว่านักเรียนต้องรู้แน่นอนเลย นักเรียนต้องเคยเล่นมาแน่นอนเลย มันก็คือนี่เลยใช่ครับมันก็คือไพ่นั่นเองอย่างง่ายๆเลยนะ เจ้ามือเนี่ยแจกให้เราเลยเราเนี่ยบล็อก8ใช่ไหมลงมาพึบเจ้ามือสวนกลับบล็อก9โอ้โหโดนแดก <laughs> โคตรแย่ โอเคนะ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับลอง มองนะครับ มองมาที่ตาครูเนี่ยแล้วนักเรียนจะเห็นเลยนะครับว่าในตาครูมีแค่นักเรียน ไม่ใช่นะครับครูจะให้นักเรียนลองมองไปที่นอกหน้าต่างนะครับว่า ข้างนอกเนี่ยนักเรียนนะครับคิดว่าวันนี้ที่บ้านนักเรียนนะครับฝนจะตกหรือเปล่านะครับ สำหรับครูนะครับว่าที่บ้านครูฝนน่าจะไม่ตกเลยนะครับเพราะว่าร้อนมากร้อนแบบร้อนมากๆเลยครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว โอเคครับต่อไปจะเป็นการ ทบทวนเนื้อหาที่เรียนมานะครับนั่นคือการทดลองสุ่มและเหตุการณ์นะครับการทดลองสุ่มนะครับก็คือการกระทำที่เราทราบว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับแต่ไม่สามารถบอกได้แน่นอนว่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรจากผลทดลอง ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับ ก็จะมี sample space นะครับก็คือ ผลการทดลองสุ่มที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมี เหตุการณ์นะครับหรือว่า event นะคือนะครับคือ เซตของผลที่เราสนใจจากการทดลองสุ่มหรือว่าสิ่งที่เราสนใจนั่นเองนะครับผมโอเคมา เรามาเริ่มเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ดีกว่า นั่นคือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ก็คือจำนวนนะครับ หรือว่าตัวเลขเนี่ยที่บ่งบอกโอกาสที่จะเกิดขึ้นของเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ จะเขียนเป็นอัตราส่วนนะครับ ระหว่างจำนวนของผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับของเหตุการณ์ ต่อจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มนะครับ จากนิยามที่ครูกล่าวมาข้างต้นนะครับ เราสามารถเขียนเป็น เศษส่วนได้ดังนี้ครับก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ เท่ากับ จำนวนเหตุการณ์อันนี้ครูย่อครับจำนวนเหตุการณ์ส่วนด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ ครูคิดไว้ว่าถ้าเราเขียนอย่างเงี้ยใน โจทย์จริงๆมันจะยาวไปเดี๋ยวครูย่อขนาดให้นะครับ ไปหน้าถัดไปกันเลยดีกว่า โอเคมาเป็นสูตรนะครับสูตรความน่าจะเป็นเหตุการณ์นะครับ ก็จะมีดังนี้เลย ความน่าจะเป็นเหตุการณ์นะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ย่อมาจากเอามาจากคำว่า probability นะครับ หรือว่าคือความน่าจะเป็นนะครับ ก็แทนด้วยตัว p เนาะตัว p แล้วก็ของก็คือคูณ เหตุการณ์ก็คือ event ก็คือ PE เท่ากับ NE ก็คือจำนวนเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย NS ก็คือจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนั่นเอง โอเค เข้าใจไหมเดี๋ยวครูดูสักแป๊บหนึ่ง นะ โอเค เราไปกันต่อนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นข้อสังเกตหรือว่าเขาเรียกสมบัติของความน่าเป็นของเหตุการณ์นะครับ ก็คือ ความน่าเป็นของเหตุการณ์เนี่ยจะอยู่ ในอาจจะเป็นศูนย์หรือว่าจะอยู่ระหว่างจะเป็นศูนย์หรือระหว่าง0กับ1หรือเป็น1นะครับ ถ้า ความน่าเป็นเหตุการณ์นะครับ เท่ากับ0หรือว่า PE เนี่ยเท่ากับ0ก็คือเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ส่วนถ้าความน่าเป็นของเหตุการณ์ครับ ได้เป็น1หรือว่าเท่ากับ1ครับ เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเอง ต่อไปข้อที่4นะครับก็คือ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นนะครับของอีเวนต์เนี่ยบวกกับความน่าจะเป็นที่ไม่เกิดขึ้นของอีเวนต์นะครับ ก็จะเท่ากับ1อย่างเช่น จะเกิดขึ้น3ส่วน4ก็หรือแล้วก็ไม่เกิดขึ้น1ส่วน4ใช่ไหมบวกกันก็จะได้1นั่นเองครับ ไม่เกิน1แน่นอน โอเคครับต่อไปเป็นหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็น ตัวอย่างที่1แล้วโอเค ไปกันต่อนะครับ ก็คือโยนเหรียญ2เหรียญนะครับ1ครั้งนะครับ แต่ไม่ได้โยนพร้อมกันนะครับโยนเหรียญ2เหรียญครับไม่ได้โยนพร้อมกัน ก็จะมีนะครับเหรียญหนึ่งก็จะมี2ด้านก็จะมีหัวใช่ไหมก็จะมีก้อย โยนเหรียญ2เหรียญ1ครั้งโยนเราโยนเหรียญหนึ่งก่อนปุ๊บ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับอาจารย์จะบอกก่อนเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกที่เราต้องการก็คือเหตุการณ์ที่เหรียญนะครับ ออกหัวทั้งคู่ครับทั้ง2เหรียญเลยออกหัว เราโยนเหรียญที่1นะครับ จะได้สมมติได้หัวเหรียญ1นะ ต่อไปเป็นเหรียญที่2นะครับ ก็จะได้ หัวหรือว่าอาจจะได้เป็น ก้อยแทนนะครับผมต่อไปครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเราโยนเหรียญที่1ปุ๊บได้ก้อยออกมา เหรียญที่2ก็จะมีโอกาสเป็น ไม่หัว ก็เป็นก้อยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็คือ เดี๋ยวครู ยาวๆไปเลยอ่ะก็จะคือครับ หัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ sample space ของเราก็จะมีทั้งหมด 4 ครับ ก็คือหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว ก้อยก้อยนะครับ เพราะฉะนั้น NS เราก็จะได้ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหัวทั้งคู่นะครับ ก็จะคือแต่ครูแทนเป็น e 1เนาะ ก็คือหัวหัว หรือก็คือ ne 1เนี่ย ก็จะมีแค่ 1 ก็คือมีแค่ 1 เดียว ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ e 1ก็คือ ne 1ส่วน s ก็คือ1ส่วน4นั่นเอง ต่อไป เหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่2นะครับก็คือเหตุการณ์ที่เหรียญนะครับออกหัวอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับ ก็จะมีนี่คือ sample space ของเราก็คือมีหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยนั่นเองนะครับ เหตุการณ์ที่เหรียญออกหัวอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ 2 นะ sample space เราก็มี 4 เหมือนเดิมนะครับ ns เท่ากับ 4 แล้วก็เหตุการณ์ที่เหรียญออกหัวเนี่ยอย่างน้อย 1 ครั้งก็คือ e 2ครูให้แทนเป็น e 2นะครับ ก็คือหัวหัว หัวก้อย แล้วก็ก้อยหัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ n e 2ของเราก็จะเท่ากับ 3 นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ e 2เนี่ยก็คือ n e 2นะครับ ส่วน ns เนี่ยก็คือ3ส่วน4นั่นเองครับ ต่อไปเป็น advanced ขึ้นมาหน่อยเป็นลูกเต๋าการทอยลูกเต๋า2ลูก 1 ครั้งนะครับ ไม่ได้ทอยพร้อมกันนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งหมดดังนี้ นี่เลยเยอะมากเลยใช่ไหมครูให้ดูนะครับว่าสมมุติเราเหรียญใช่ไหมครูให้ทอยเหรียญนะครับ2เหรียญ เหรียญหนึ่งมี2ด้านใช่ไหมครับ เหรียญหนึ่งมี2ด้าน ก็ทอย2เหรียญ2ด้าน2เหรียญก็คือ2คูณ2ก็เป็น4ใช่ไหมส่วนลูกเต๋าเนี่ยลูกเต๋ามี6ด้าน ลูกเต๋า2ลูก6ด้านกับ6ด้านก็คือ6คูณ6ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น36นั่นเอง ใช่ไหมก็จะมีตั้งแต่1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6ไปเรื่อยๆจนถึง66นั่นเองทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด36เหตุการณ์นะครับก็คือนะ Sample Space NS เราเนี่ยมีทั้งหมด36เหตุการณ์นั่นเองนะครับ มาเหตุการณ์ที่1ดีกว่าเหตุการณ์ที่1นะครับก็คือ เหตุการณ์ที่ลูกเต๋านะครับทั้ง2ลูกได้แต้มเท่ากันนะครับครูจะแทนเป็น e 1นะครับ e 1ลูกเต๋า2ลูกได้แต้มเท่ากันก็จะมี1 1 2 2 3 3 4 4 5 5แล้วก็6 6นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับ n e 1ของเราก็จะคือ6นั่นเอง ดังนั้นนะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ e 1ก็คือนะครับ n e 1ส่วน ns ก็คือ6ส่วน36หรือก็คือเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ1ส่วน6นั่นเองครับ ต่อไปเป็นเหตุการณ์ที่2นะครับก็คือเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าครับลูกหนึ่งได้แต้ม2อีกลูกหนึ่งได้แต้ม5นะครับ เหตุการณ์ที่2ครูแทนเป็น e 2นะก็คือจะมี2 5กับ5 2เพราะฉะนั้นครับ n e 2เราจะคือ2นั่นเอง ดังนั้นนะครับความน่าจะเป็นเหตุการณ์ e 2ครับจะเป็น n e 2ส่วน ns เนี่ยเท่ากับ2ส่วน36นั่นเองครับก็จะเท่ากับ1ส่วน18ครับ มีใครสงสัยหรือว่างงอะไรไหมถามครูได้เลยนะ ต่อไปเป็นเหตุการณ์ที่ 3 ก็คือเหตุการณ์ที่ผลบวกของแต้มเท่ากับหรือมากกว่า 10 นั่นเองครับ คุณจะแทนเหตุการณ์ที่ 3 ก็เป็น e 3นะครับ จะเท่ากับ 5 5 5บวก5ก็คือ 10 ใช่ไหมครับ เท่ากับหรือมากกว่าคือ 5 5บวก5เท่ากับ 10 ไป 5 กับ 6 เป็น 11 6 กับ 5 ก็ 11 6 กับ 6 เป็น 12 นะครับ มากกว่า 10 เลย เพราะฉะนั้นนะครับ n e 3นะครับ ก็จะเท่ากับ 4 นะครับ ดังนั้นความน่าจะเป็นของ e 3นะครับ ก็จะเท่ากับ n e 3ส่วน ns ก็จะเท่ากับ 4 นะครับ ส่วน 36 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็คือ1ส่วน9นั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ 4 นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่ผลของแต้มลูกเต๋านะครับ ต่างกันเป็น 3 นะครับ ต่างกันเป็น 3 ก็คือครูเขียนเหตุการณ์ที่ 4 เป็น e 4นะครับ ก็คือ 1 4 เนี่ยต่างกัน 3 แล้วใช่ไหม2 5 ก็ต่างกัน 3 3 6 ก็ต่างกัน 3 4 1 ก็ต่างกัน 3 5 2 6 3 เนี่ยทั้งหมดเนี่ยต่างกัน 3 เลย เพราะฉะนั้นนะครับ NE 4นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี 6 ก็คือเป็น 6 นั่นเอง ดังนั้นนะครับ PE 4นะครับ ก็คือความจะเป็นของเหตุการณ์ E 4เนี่ย ก็จะคือ NE 4ส่วน NS นะครับ ก็คือ 6 ส่วน 36 นั่นเอง หรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ1ส่วน6ครับผม โอเค มีใครสงสัยในเหตุการณ์ของลูกเต๋าทั้ง 4 อันไหมครับ ถ้าสงสัยแล้วก็สามารถบอกครูได้เลยนะ เปิดไมค์บอกครูได้เลย ไม่มีใช่ไหมโอเคครับครูไปต่อแล้วนะ โอเคครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 3 นะครับ ดูจากรูปด้านขวาแล้วนะครับ นักเรียนคงเดาได้แล้วมันคือ รูกลมลูกอมนั่นเองครับ ลูกอมลูกกวาดนั่นเองไป ในขวดโหลที่มีนะครับ ลูกกวาดรสส้มนะครับ 5 เม็ด ลูกกวาดรสมะนาว 4 เม็ด ลูกกวาดรสสตรอเบอรี่นะครับ 3 เม็ด แล้วก็ลูกกวาดรสองุ่นอีก 3 เม็ดนะครับ เหตุการณ์นะครับ อีเวนต์นะครับ คือถ้าเราหยิบลูกกวาดจากโหลเนี้ย1ลูกนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ลูกกวาดรสสตรอเบอรี่ครับผมครูให้เรียนคิดก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกเรามาดูกันดีกว่า วิธีทำนะครับ ก็คือเราจะให้นะครับ e นะครับแทนเหตุการณ์ที่หยิบลูกกวาดรสสตรอเบอรี่ได้นะครับ ส่วน s นั่นคือแทน sample space หรือว่าเหตุผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ ns เนี่ยเท่ากับ 15 15 ได้จากไหนครับ ก็คือเราเอารสส้มบวกรสมะนาวบวกรสสตรอเบอรี่แล้วก็บวกรสองุ่นนะครับ จะได้5บวก4บวก3บวก3นะครับ จะได้ 15 หรือก็คือเราเอาลูกอมทั้งหมดมาบวกกันนะครับ ก็ได้ 15 เม็ดใช่ไหม ต่อไปครับ e ก็คือครับหยิบได้รสสตรอเบอรี่นะครับ ก็คือ ne ส่วน 3 3 ก็คือรสสตรอเบอรี่มี 3 ลูกนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ที่จะหยิบได้รสสตรอเบอรี่นั่นก็คือ NE ส่วน NS จะเท่ากับ 3 ส่วน 15 หรือคือ 1 ใน 5 เรามีโอกาสจะหยิบได้รสสตรอเบอรี่นั่นเอง ใช่ไหม โอเค มีใครงงตัวอย่างที่ 3ไหมเอ่ย ง่ายใช่ไหมล่ะ ที่ครูสอนน่ะ ไม่ได้ยากเลย ต่อไปก็จะเป็นโอเค ก่อนสรุป เดี๋ยวครูจะส่งใบกิจกรรมให้เรียนทำนะครับ ก่อนเราจะจบคาบนี้กัน เดี๋ยวครูส่งใบกิจกรรมให้นะครับ เดี๋ยวครูขอเปิดหน้ากิจกรรมให้ดูก่อน ก็จะเป็นหน้านี้ เห็นไหมครับ เป็นใบกิจกรรมความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เรื่องการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ของทีมกกับทีมขอนะครับ แล้วก็จงหาว่าทีมจงหาความจะเป็นของทีมกรครับที่จะชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะส่งไปทางแชทของ Discord ให้นะ โอเค ครูส่งไปให้แล้ว เดี๋ยวครูจะให้เวลาเราทำสัก 10 นาทีพอไหมพอเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันภายใน 10 นาทีนะครับ โอเคครับ นี่ก็ 10 นาทีแล้ว มา เรามาเฉลยกันดีกว่า เฉลยนะครับ ก็คือนะครับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้จากการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ก็จะมีชนะ มีแพ้ แล้วก็เสมอใช่ไหม ดังนั้นนะครับ sample space ของเรานะครับ ก็จะเป็น 3 นะครับ ก็คือมีชนะ มีแพ้เนี่ย แล้วก็มีเสมอ ก็คือมีทั้งหมด 3 S ของเราก็คือเท่ากับ 3 นะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือทีมกต้องชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ชนะก็คือเหตุการณ์ที่ 1 ครับ เหตุการณ์เดียวคือ e เท่ากับ 1 นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นที่ทีมกนะครับจะชนะก็คือ PE เท่ากับ NE ส่วน NS ก็คือ 1 ส่วน 3 ครับ หรือเท่ากับ 0.33 นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ทีมกมีโอกาสชนะ 0.33% นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหม มีใครตอบเหมือนครูไหมครับ โอเค โอเคครับ ใบงานเสร็จเรียบร้อยนะ โอเค ส่งกันครบนะ เฉลยแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไป อ้าวกดผิดนะครับ ต่อไปจะเป็นสรุปเนื้อหานะครับที่เรียนมาในคาบนี้นะครับ ก็คือครูได้ทบทวนเนื้อหาของคาบที่แล้วใช่ไหมครับว่าการทดลองสุ่มเหตุการณ์เนี่ยคืออะไร Sample Space Event เนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับ แล้วก็สูตรของเหตุการณ์ความน่าจะเป็นแล้วก็ P คืออะไร N คืออะไร S คืออะไรนะครับ P ก็คือ probability หรือความน่าจะเป็นนั่นเองย่อมาจากตัวนี้นะ อย่าลืมนะครับ เผื่อครูเอาไปใส่ในข้อสอบนะ ง่ายๆเลยจำไว้ แล้วก็เป็นข้อสังเกตนะครับ หรือว่าสมบัตินะครับว่า PE เนี่ยหรือว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เนี่ยไม่น้อยกว่า0แล้วก็ไม่มากกว่า1นั่นเองครับ แล้วก็ถ้า PE เท่ากับ0นะครับ ก็คือว่าเหตุการณ์เนี้ยไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลย หรือว่า PE เนี่ยเท่ากับ1นะครับ ก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ โอเค แล้วก็ ดำเนินมาถึงท้ายคาบแล้วนะครับ ท้ายสไลด์แล้ว เดี๋ยวในคาบหน้านะครับ เดี๋ยวครูจะ เป็นการหาโจทย์ที่ ขออภัยครับ เป็นโจทย์ที่ advance กว่านี้นิดนึงนะครับ มาให้นักเรียนทำนะครับ เกี่ยวกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี่แหละ เป็นโจทย์ขั้นสูงนิดนึง มาลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ มีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับในคาบนี้ไหมครับ ถ้าสงสัยบอกครูได้เลยนะครูจะอธิบายหรือไม่ก็เดี๋ยวครูจะส่งทั้งสไลด์ส่งทั้งลิงก์เนี่ย YouTube เนี่ยคือครูไปหามาแล้วว่าอันเนี้ยน่าจะโอเคสำหรับเราสุดละ ส่งให้ทาง Classroom นะครับ แล้วก็ครูจะมีนี่จะแอบครูเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึงนะ เป็นใบงานนะครับ ใบงานให้เราไปทำนะครับ ส่งครู ขึ้นไหม แป๊บนะครับ ขึ้นไหมขึ้นให้ครูไหมอ่ะ ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะ จะเป็นใบงานนะครับ ให้เราไปทำส่งครูก่อนคาบหน้านะ ครูอ่านให้ฟังเป็นใบงานเกี่ยวกับความจำเป็นนะครับ เป็นเกี่ยวกับการปาเป้าเนาะ ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย <laughs> ไม่ยากครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามครูทางแชทได้เลยนะครูถ้าครูว่างครูจะตอบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอเวลาแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันคาบหน้านะครับ อย่าลืมทำใบงานส่งครูด้วยนะ โอเคครับมีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
Cause you got that. Cause you got that. I like you, 'cause you got that something that I need in my life. So give it to me.